สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูในเรื่องของอนุกรมที่มีลักษณะพิเศษอื่นๆนะครับ ซึ่งตัวอย่างของอนุกรมที่ครูจะนำมาเสนอให้กับพวกเราในวันนี้นะครับ จะเป็นในเรื่องของอนุกรมของทศนิยมซ้ำนะครับ ทศนิยมซ้ำก็คือสัญลักษณ์นะครับ จะมีจุดเหมือนขี้แมลงวันอยู่บนตัวเลขนั้นๆนะครับ ถ้าอยู่บนเลขตัวไหนก็ซ้ำตัวนั้นๆนะครับ อย่างเช่นถ้าเป็น ศูนย์จุดสี่ แล้วมีขี้แมลงวันอยู่ตรงนี้ ก็จะเป็นการซ้ำสี่ก็เป็น ศูนย์จุดสี่สี่สี่ ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าเป็น ศูนย์จุดห้าหก แล้วมีขี้แมลงวัน สอง เม็ดแบบนี้ แสดงว่าเลขที่ซ้ำก็คือ ศูนย์จุดห้าหกห้าหก ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ไปเรื่อยๆ แต่อีกลักษณะหนึ่งถ้าเป็น ศูนย์จุดเจ็ดสองสาม แล้วมีซ้ำหัวกับท้ายแบบนี้ แสดงว่าจริงๆแล้วเขาซ้ำเลข เจ็ด ถึงเลข สาม เลย แต่ตำแหน่งตรงกลางเขาจะไม่เขียนนะครับ ก็จะเป็น ศูนย์จุดเจ็ดสองสาม เจ็ดสองสาม ไปเรื่อยๆ แบบนี้นี่เองนะครับ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับ เราจะเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนโดยใช้อนุกรมนะครับ จากโจทย์ของเรานะครับ โจทย์ของเราก็คือเขาให้มาคือ ศูนย์จุดสาม นะครับ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสาม ซ้ำตรงนี้เนี่ย เปลี่ยนให้เป็นทศนิยมซ้ำก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดสาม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  ไปเรื่อยๆ ถูกไหมครับ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไปเรื่อยๆ จากนั้นพอพิจารณาตัวนี้ครับ พิจารณาตัวแรก เอาแค่ทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งนะครับ ทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่ง เขียนให้อยู่ในรูปของการบวกก่อน ก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดสาม ถูกไหมครับ ศูนย์จุดสาม ต่อไปบวกนะครับ เอาทศนิยมตำแหน่งที่สองครับ ก็คือปากกาสีฟ้านะ ซึ่งทศนิยมตำแหน่งที่สอง มันก็จะต้องเป็นอะไรครับ ศูนย์จุดศูนย์สาม ถูกไหมครับ ศูนย์จุดศูนย์สาม ตรงนี้ครูขอเปลี่ยนเป็นสีชมพูเนาะ จะได้เห็นเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปบวกครับ ทศนิยมตำแหน่งที่สาม ขอเป็นสีเขียว ก็แสดงว่าเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม ถูกไหมครับ แล้วก็ถ้าไปดูทศนิยมตำแหน่งที่สี่นะครับ สีม่วง ก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สาม ถูกไหมครับ เป็นแบบนี้ แล้วก็บวกกันไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ทศนิยมที่บวกกันอยู่แบบนี้ เราลองมาแปลงเป็นเศษส่วนดูนะครับ ตัวแรกนะครับ ศูนย์จุดสาม ทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่ง แสดงว่าถ้าแปลงเป็นเศษส่วนเนี่ย มันก็จะกลายเป็น สามส่วนสิบ ถูกไหมครับ อันนี้เรียนมาตอนป ห้า เนาะ ต่อไป ศูนย์จุดศูนย์สาม ทศนิยม สอง ตำแหน่ง ถ้าแปลงก็จะเป็น สามส่วนหนึ่งร้อย ถูกไหมครับ ต่อไปทศนิยมตำแหน่งที่สาม ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม ถ้าแปลงก็จะกลายเป็น สามส่วนหนึ่งพัน นะครับ สามส่วนหนึ่งพัน และตัวสุดท้ายครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สาม ถ้าแปลงก็จะกลายเป็น สามส่วนหนึ่งหมื่น อ่า พอเราแปลงได้แบบนี้ปุ๊บจะสังเกตเห็นว่าหน้าตาของเราเนี่ยนะครับมันก็คืออนุกรมดีๆนั่นเอง นะครับมันก็คืออนุกรมใช่ไหมครับเราก็มองนี้เป็นพจน์ที่หนึ่งพจน์ที่สองพจน์ที่สามพจน์ที่สี่ไปเรื่อยๆ จากนั้นเราก็จะมาหา r ครับหา r พิจารณาหาค่า r นะครับหา r หา r เราพบว่าการหา r นั้นเราจะเอาพจน์หลังหารด้วยพจน์หน้า ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นสามส่วนหนึ่งร้อยหารด้วยสามส่วนสิบปรากฏว่าหาด้วยความรวดเร็วพบว่า r ของเราคือ หนึ่งส่วนสิบ จากนั้นเอาไปเช็คก่อน absolute ของหนึ่งส่วนสิบก็ได้หนึ่งส่วนสิบใช่ไหมครับ ปรากฏว่าหนึ่งส่วนสิบมันน้อยกว่าหนึ่งแสดงว่าหาผลบวกได้นะครับเก่งมากเลยโอเคนะดังนั้นเราก็จะหาผลบวกได้เลยนะครับ การหาผลบวกก็คือเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนนั่นแหละพูดง่ายๆนะครับ S infinity เท่ากับ เอ หนึ่ง ส่วนหนึ่งลบ r แทนค่าเข้าไปนะครับ เอ หนึ่ง ของเราก็คือสามส่วนสิบถูกไหมครับสามส่วนสิบ ส่วนด้วยหนึ่งลบ r หนึ่ง ก็คือค่าคงที่ใส่ไปนะครับคนที่จ๋าแล้วก็ลบกับสิบเอ้ยลบกับหนึ่งส่วนสิบเป็นแบบนี้โอเคนะครับขอย้ายเครื่องหมายเท่ากับนิดนึงนะได้เป็นแบบนี้ จากนั้นคิดเลขครับเราพบว่าข้างล่างหนึ่งลบหนึ่งส่วนสิบเหลือ เหลือเก้าส่วนสิบถูกไหมครับเราก็เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนเลยจากตัวส่วนด้านล่างที่ได้เก้าส่วนสิบเราก็คูณกับสิบส่วนเก้า นะครับจะสังเกตเห็นว่าสิบตัดสิบได้สาม หนึ่ง สาม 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 เก้าอ่าเรียบร้อยแล้วครับเพราะฉะนั้น S infinity ของเราก็คือหนึ่งส่วนสาม นั่นหมายความว่าอนุกรม ศูนย์จุดสาม ซ้ำเนี่ยถ้าเปลี่ยนให้อยู่ในรูปเศษส่วนโดยใช้ความรู้เรื่องอนุกรมนะมันจะได้เป็นหนึ่งส่วนสามนั่นเอง หนึ่งส่วนสามนั่นเองตามทันนะครับตามทันนะ ต่อไปมาดูข้อที่สองครับ ข้อนี้เลย จงเขียน ศูนย์จุดสี่ห้า ซ้ำสี่ห้า ให้อยู่ในรูปเศษส่วนโดยใช้อนุกรมนะครับ แน่นอนครับจากโจทย์ ศูนย์จุดสี่ห้า แล้วซ้ำสี่กับห้าอ่าเวลาเราเขียนให้มันอยู่ในรูปของการบวกเนี่ย ตัวแรกก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดสี่ห้า ใช่ไหมครับ สี่ห้า สี่ห้า ไปเรื่อยๆนะครับซึ่งตัวแรกขอเขียนก่อนนะครับตัวแรกเนี่ยตัวที่มันซ้ำเนี่ยมันควบในตำแหน่งที่หนึ่งกับสอง ถูกไหมครับก็กลายเป็น ศูนย์จุดสี่ห้า ในตำแหน่งที่หนึ่ง บวกนะครับต่อไปสี่ ห้าตัวถัดไปมันอยู่ในตำแหน่งที่สามกับสี่ถูกไหมครับก็จะกลายเป็น ศูนย์จุด ศูนย์ศูนย์สี่ห้า ตามทันไหมครับ ศูนย์ต้องมีสองตัวนะเพราะศูนย์ตัวแรกคือตำแหน่งที่หนึ่ง ศูนย์ตัวแรกคือตำแหน่งที่สองตำแหน่งที่หนึ่งอยู่ตรงนี้แล้วตำแหน่งที่สองอยู่ตรงนี้แล้ว นะครับสี่กับห้าจึงเป็นตำแหน่งที่สามกับสี่ และตัวสุดท้ายนะครับ สี่ ห้าตรงนี้ก็อยู่ตำแหน่งที่ห้ากับหก จึงได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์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 สี่ห้า ส่วนตัวอื่นๆก็บวกไปอย่างต่อเนื่องขอยกตัวอย่างมาเพียงเท่านี้นะครับ จากนั้น ศูนย์จุดสี่ห้า ในตำแหน่งแรกนะครับ สามารถเปลี่ยนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ ศูนย์จุดสี่ห้า เป็นทศนิยม สอง ตำแหน่ง แสดงว่าถ้าเปลี่ยนให้อยู่ในรูปเศษส่วนมันก็คือ สี่สิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย ตามทันไหมครับ บวกตัวที่สอง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ห้า เป็นทศนิยม สี่ ตำแหน่งนะครับ ทศนิยมตำแหน่ง สี่ ตำแหน่ง แสดงว่าถ้าแปลงเป็นเศษส่วน ก็จะได้เป็น สี่สิบห้า ส่วน หนึ่งหมื่น ถูกไหมครับ เพราะว่า สี่ ตำแหน่ง และตำแหน่งตัวสุดท้ายก็จะกลายเป็น สี่สิบห้า ส่วน เท่าไหร่ครับ นับก่อนนะ หน่วย สิบ ร้อยพันหมื่นแสนล้าน ถูกไหมครับ โอเคนะครับ อ่า เป็นได้แบบนี้ ขีดเส้นให้เรียบร้อย จากนั้นพอเราสังเกตดีๆ เราจะพบว่า อ้าว จริงๆ มันก็คืออนุกรมที่บวกกันอยู่นี่เองนะครับ ขั้นตอนต่อไปของเราก็คือ เราจะต้องหาค่า r ออกมานะครับ หา r ออกมา หา r ออกมา เราพบว่าข้อนี้ r ของเราเท่ากับเท่าไหร่ครับ พจน์หลังหารพจน์หน้า ติ๊กตอก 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 หรือพูดง่ายๆ อะไรคูณ สี่สิบห้า ส่วนร้อยแล้วได้ สี่สิบห้า ส่วนหมื่น คำตอบก็คือ r เป็น หนึ่ง ส่วน หนึ่งร้อย เมื่อเอา หนึ่ง ส่วน หนึ่งร้อย ไปหา absolute แล้วก็ได้ absolute หนึ่ง ส่วน หนึ่งร้อย ไง ถูกต้องไหมครับ ซึ่งค่าของมันน้อยกว่า หนึ่ง อยู่แล้วแน่นอนนะครับ นั่นหมายความว่าข้อนี้เราสามารถหาผลบวกได้นะครับ ดังนั้นครับ S infinity ของเราก็จะหาจาก เอ หนึ่ง ส่วน หนึ่ง ลบ r นะครับ เอ หนึ่ง ส่วน หนึ่ง ลบ r เราก็มาเริ่มแทนค่ากันเลยนะครับ เอ หนึ่ง ของเราคือ สี่สิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย ส่วนด้วย หนึ่ง ลบ r นะครับ หนึ่ง เป็นค่าคงที่เนาะ แต่ว่า r ของเราคือ หนึ่ง ส่วน หนึ่งร้อย นะครับ เป็นแบบนี้ ขออนุญาตขยับเครื่องหมายลบนะครับ อ่า พูดผิดเครื่องหมายเท่ากับมาไว้ตรงนี้ ตัวส่วนลบกันนะครับ หนึ่ง ลบ หนึ่ง ส่วน หนึ่งร้อย ก็จะมีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ เก้าสิบเก้า ส่วน หนึ่งร้อย ถูกไหม เพราะฉะนั้นขอเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนก็กลายเป็น หนึ่งร้อย ส่วน เก้าสิบเก้า นะครับ หนึ่งร้อย ส่วน เก้าสิบเก้า อ่า ตรงนี้เขียนผิดนิดนึงนะครับ ต้องเป็น สี่สิบห้า เนาะ สี่สิบห้า ส่วน เก้าสิบเก้า ที่เหลือ skill ของแต่ละคนแล้วครับ คิดเลขลูก หนึ่งร้อย ตัด หนึ่งร้อย เห็นไหมครับ ก็จะเหลือ สี่สิบห้า ส่วน เก้าสิบเก้า พบว่า สี่สิบห้า ส่วน เก้าสิบเก้า ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ โดยเอา เก้า ไปหาร จึงได้คำตอบเป็น เป็น ห้า ส่วน สิบเอ็ด นั่นหมายความว่า ศูนย์จุดสี่ห้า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  ซ้ำ สี่ห้า ไปเรื่อยๆ เนี่ย ถ้าเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนโดยใช้อนุกรมจะได้ ห้า ส่วน สิบเอ็ด นะครับ ไม่เชื่อลองไปกดเครื่องคิดเลขดูได้เลยนะครับ ไม่ทันตรงไหนกดย้อนดูกลับไปดูจนกว่าตัวเองจะเข้าใจนะครับ สูตรลัดครับแทนแทนแทน ถ้า n เป็นจำนวนเต็มบวกนะครับ และ n มากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งแต่น้อยกว่าหรือเท่ากับเก้าเวลาหาครับ จะหาจากสูตรนี้ได้เลย ตึงตึงตึง n ส่วนเก้า ไปดูข้อหนึ่งสิ เข้าฟอร์มไหมครับ สาม อยู่ระหว่าง สาม มากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งแต่น้อยกว่าหรือเท่ากับเก้าถูกต้องได้หนึ่งส่วนสามเพราะฉะนั้นตะกี้สูตรของเราสูตรลัดของเรา บอกว่ามันจะหาจาก n ส่วนเก้าถูกไหมข้อนี้ n ของเราคือเลขอะไรล่ะไปดูซิตึงตึงตึงเลขสาม ได้เป็นสามส่วนเก้า สามส่วนเก้าทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้เป็นหนึ่งส่วน สามเป็นไงล่ะเรียนคณิตศาสตร์กับครูดิวมีสูตรลัดง่ายๆให้พวกเราทำด้วยนะครับทบทวนฝึกฝนเรียนรู้บ่อยๆจะเก่งขึ้นเองเพราะคณิตศาสตร์คือของหวานสวัสดีครับ